မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ ဢေႃႈၶႃႈ လိၵ်ႈထႆးႁဝ်းၶႃႈၶႃႈၼေႃႈ ၵေႃႈသွၼ်မႃးလႆႈတွၼ်ႈ ႁႃႈสิบเอ็ด ပႃးဢၼ်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၶႃႈၵေႃႈလိုဝ်ႈဝႆႉၼႂ်းၵႄႈၼႂ်းႁိုင်ၼႃႇၼႆ ၵမ်းပီႈၼွင်ႉၶဝ်တေဝႃႈ ဢိူဝ်ႈ สอนว่าလိၵ်ႈထႆးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶႃႈမႃးသွၼ်ၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ယႃႇပေလိုမ်း ၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းသျႄးၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈၼႃႈ။ ပေႃးပဵၼ်လႆႈတႄႉၵေႃႈ ၵူတ်းလၢႆႉ ၵူတ်းသျႄးပၼ်သေၼႆၶႃႈ တေမီးႁႅင်းၸႂ်သွၼ်ပၼ်ၵႂႃႇထႅင်ႈမိူဝ်းၼႃႈၶႃႈၼေႃႈ။ တေလႆႈဝႃႈ เอ่อ อันเล่มหนึ่งค่ะเนาะ เอ่อ ปรับที่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเลยว่าเดี๋ยวค่ะเนาะ ก็ทางวางในใกล้ครับ เพราะวางในเยาก็เยาเยาค่ะ ปรับหนึ่งค่ะเนาะ มันได้มีต่อถึงปรับสี่ค่ะเนาะ เล่มหนึ่งต่อถึงเล่มสี่เนี่ย เพราะว่าเยากว่าหลังสี่ปรับนั่นแต่พี่น้องค่ะ แน่นอนค่ะว่าอ่านรายละเอียดไทย ลีลีค่ะเนาะ ลีลีอ่านรายว่าเสียงมันออกเจิงหืนขนาดเนาะ เอาครับปะไหนเฮามาด้วยนำกันค่ะ เอ่อตั้งเหนือในแต่ก็เตรียมไว้ว่าสระเอาในค่ะเนาะ สระเอาอ่านว่าสระเอาในค่ะเนาะ เตาอ่านว่าตอเอาเตาในมันบอกว่าตัวในในอ่านเจิงอ่านเจิงไหนในค่ะเนาะ มันขึ้นลาดไหนขึ้นค่ะเนาะ เตาอ่านว่าตอเอาเตาในค่ะเนาะ เอาครับปะนั้นไหนเฮาค่ะมาด้วยซ้ำกันค่ะเนาะว่าเอ่อในในเหนไว้แค่พังจังไหนเตออกเสียงเจิงหือในค่ะเนาะ ตัวที่หนึ่งค่ะกอเอาเกา เกาในบอกว่าย้ายค่ะเนาะ เอามือย้ายค่ะเนาะ เกา แทงตัวหนึ่งตอเอาเตา เตาเนี่ยเป็นเป็นเตาไฟเขาจะเนี่ยเนาะ เตาเตาเนาะ เตาเนี่ยค่ะเนาะที่ที่ห้องว่าเป็นเป็นมีผลเนี่ยค่ะเนาะ เตา ขอเอาเขา เขาเนี่ยเป็นเขาค่ะเนาะ เขาวัวเขาควายค่ะเนาะ เขา สอเอาเสา เสาเนี่ยเป็นเสาจังได๋ค่ะ งอเนี่ยเป็นตัวงอค่ะเนาะ งอเอาเงา เงาเนี่ยบอกว่าเป็นเงาค่ะเนาะ เงามือเงากวนเงาสังจึกกุจึกลองก้องเงานั่นค่ะเนาะ เงา มาทางตัวเนี่ยตัวนี้เป็นตัวอย่างค่ะในของต้องค่ะ มออย่างค่ะก็มอมา เพราะนั้นเดี๋ยวเสียงว่า มอเอาเมา เมาเนี่ยบอกว่าเป็นเมา เมานั่นน่ะเนาะ เมาเราในสังเน้นค่ะเนาะ มาทางค่ะ ชอเนี่ยเป็นตัวชอค่ะ ชอเข่งค่ะเนาะ เป็นอักษรสูงค่ะเนาะ ชอเอาเฉา เฉาเนี่ยค่ะเนาะ เฉาเนี่ยเป็น อ่า เฉาเนี่ยได้ก็ปองว่ามันจึงว่าเหี่ยวแห้งจังนั้นค่ะเนาะ มันแค่ป่องจังนั้นเลยค่ะ เฉาไว้ก็ว่าตัวเลียวหังก้อยมันได้ดื่มแลบเจอค่ะเนาะ เตี่ยเจอกึกต่างตัวเนี่ยก็เฉาเนี่ยค่ะเนาะ มาทางตัวนึงนี่เป็นพอค่ะเนาะ พอพึ่งค่ะเนาะ ผอเอาเผา เผาเนี่ยบอกว่าเป็นเผาไฟเนี่ย เผาสังจังนั้นค่ะเนาะ เอาค่ะในปะนั้นเฮาค่ะว่าจำนวนทางกำค่ะเนาะ เอ่อ กอเอาเกา ตอเอาเตา ขอเอาเขา สอเอาเสา งอเอาเงา มอเอาเมา ฉอเอาเฉา ผอเอาเผาในค่ะเนาะพี่น้องค่ะได้เลยต้องไว้ค่ะเนาะสระเอาในมันเตป้าอัน สระเอสระอายลอกกันไว้จังได๋ค่ะนะเปิ้นฮ้องสระเอาค่ะนะเฮาโหลมาลายในตัวดังในกลางไว้ค่ะอันตัวเหลืองๆในเปิ้นฮ้องเป็นสระมันตัวในกลางในเปิ้นฮ้องพยัญชนะต้นนั่นน่ะเนาะตัวพยัญชนะในเฮาสิเอาก้ามาใส่เอาข้ามาใส่ในเอาล่ามาใส่ในจังนั้นค่ะเนาะเอาค่ะในแต่ก็เป็นสระเอาออกเสียงเจิงหื้อในค่ะอ๋อเพราะนั้นในตอนเฮามาหันกันขึ้นตอนห้าสิบสองแทงค่ะเนาะเอาค่ะมาส่งค่ะอย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์กันนะ